สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือเพียง หกพันสี่ร้อย
นี่แหละโฉมใหม่ของเดอะมอลล์งามบ่พี่น้อง
เป็นระบบกันน้ำนะคะที่
มาอยู่ที่ หน้าเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะพี่น้องเนาะ พาทุกคนมาเมืองว่า ช่วง เข้ามาในหาพี่น้องว่าคน หลายบ่อื้อหือ
ซื้อแล้วเป็นของของ Power Mall ค่ะ วันนี้ห้าโมงเย็น
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องพ่อบ้านลาวเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านลาวมาให้เบิ่งรถในถนน ลาดพร้าวแห่งนี้พี่น้อง ปกติแล้ว รถแถวนี้สิว่าว่าติดแท้ติดว่านะ แต่ว่ามื้อนี้สองวันผ่านมารถโล่งเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยคนกลับบ้านกลับ ภูมิลำเนากันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนั้นก็โล่งฝั่งนี้ก็โล่ง โล่งทั้งสองฝั่งนะ นี่แหละครับพี่น้องปองป้ายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้เราพาพี่น้องมา เมืองถนนหนทางเนาะว่า คนกลับปีใหม่แบบนี้กลับไปเยี่ยมภูมิลำเนาว่ารถที่กรุงเทพ ถนนหนทางสิโล่งบ่พี่น้องถนนลาดพร้าวขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่รถหลายแออัดเอ่อถือว่ารถหลายรถติดที่สุดก็ได้ก็ว่าได้เนาะเขตนี้ มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่า มันสิติดบ่หรือว่ารถมันสิโล่งขนาดมีรถไฟ เอ่อฟ้านะทุกวันนี้รถก็ยังติดอยู่นะพี่น้องนะ แต่ว่า มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่า รถมันยังติดหลายอยู่บ่หรือว่าคนกลับบ้านกลับช่องกันแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะจั่งใด ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีทั้งขาเข้าขาออกเราสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า รถ การสัญจรมันสิปกติหรือมันสิยังหนาแน่นคือเก่าบ่ในช่วง เจ็ดวันอันตรายแบบนี้หรือว่าคน กลับไป กลับบ้านกลับช่องกันหมดแล้วบ่กลับไป เนาะหาญาติพี่น้องต่างจังหวัดกันเนาะบ่ว่าเป็นเหนือใต้อีสานเออ มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่า ถนนแห่งนี้จากรถติดๆมื้อนี้มันสิโล่งบ่ทั้งขาออกขาเข้าเนาะนี่ฝั่งนี้ก็ไปนู่นฝั่งนู้นก็ไปนี่พี่น้องมาเบิ่งกันเด้อ รถก็จะโล่งๆนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้วเนาะ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้แล้วเธอ ปลูกต้นไม้ได้กลางถนนแล้ว เข้าเซเว่นพี่น้อง ชุดเก่า เนี่ยมาเข้าเซเว่น ใส่บาตรเสร็จ ดูสภาพแล้วคนน้อยๆพี่น้องคนในคนกลับบ้านกันหมดเนาะถนนก็สิโล่งๆแน่ ถนนหนทาง ก็สิโล่งๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย รถก็สิโล่งๆถนนก็สิประมาณนี้แหละครับโอ้ถนนก็เฮ็ดใหม่นำเลยพี่น้องตีเส้นใหม่สวยบ่ ใช้ว่าถนนตลาดพร้าวติดรถบ่ติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้างเทิงก็มีรถไฟฟ้าข้างล่างก็มีรถวิ่งแต่ว่าคนกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้วคนบ่ค่อยมีดอก เออ ตัดภาพมาที่พี่น้องเขาได้มาอยู่ที่ หน้าเดอะมอลล์บางกะปิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พาทุกคนมาเมืองว่า ช่วง วันหยุดยาวแบบนี้คน กลับบ้านกันหมดบ่หรือว่ามีคน มาย่างหลายบ่ในห้างหรือว่า มันสิเงียบเหงา หรือว่าจั่งใดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาคนมาเมืองกันว่า มันสิเงียบเหงาบ่หรือว่ามีคนหลายคือเก่าโอ้ห้าง เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องสวยงามจริง นี่ต้นคริสต์มาสเด้อสูงที่สุดในแถบนี้เนาะ สูงเนาะ คริสต์มาส ไปให้พาพี่น้องไปเมือง ไม่รู้ห้างทำใหม่ปรับโฉมใหม่ สวยงาม พี่น้องเอ้ย พาทุกคนเข้าไป เมืองเนาะ วันนี้ก็เป็นถนนลาดพร้าวและชาวไทยไม่เมืองเมื่อกี้พี่น้อง รถเนี่ย ประมาณ ไปเบิ่งนะ โอ้คนก็ถือว่าหลายอยู่เด้อ อุ้มลูกอุ้มหลานเนาะ มาย่างมาเที่ยวกัน คนถือว่าบ่ได้กลับบ้านกลับช่องปานใด โฉมใหม่เถอะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เข้ามาในห้างพี่น้องว่าคน หลายบ่อื้อหือ คนอย่างหลาย เอาสักคันเด้เนาะ คนหลายแฮงพี่น้อง
ค่ะ เวลลี่ค่ะวันนี้จัดให้กับคุณลูกค้าที่ใครสนใจราคาพิเศษวันนี้
อื้อหือ ถือว่าหลายเลยล่ะคน
กลุ่มโมบายและกลุ่ม gadget ต่างๆที่ร่วมรายการซื้อแล้วใน
พวกร้านอาหารนี่เต็มเต็มแล้วร้าน ไป คนร้ายบ่พี่น้อง โทรศัพท์ ออโต้ ให้ ให้ทุกคนไปขึ้นข้างบนเนาะ มีร้ายบ่ สวย นี่แหละโฉมใหม่ของเดอะมอลล์งามบ่พี่น้อง หลาย ชั้นหนึ่ง ร้านขายขนมก็มี แต่ว่าบ่ได้เงียบได้เหงาเด้อ คนยังแน่น นี่มันยังเช้าๆอยู่ ช่วงค่ำๆนะ บ่ายสองบ่ายสามมาย่างมาเบิ่งเอานี่คนนี่แน่นเลยล่ะ ช่วงนี้เฉย สวยเนาะ คือว่าทำใหม่เป็นห้างใหญ่โตมโหฬารนะพี่น้อง ยิ่งมาเฮ็ดใหม่โฉมใหม่นี่งามเลยนะ เฮ็ดใหม่ ห้างเป็นห้างที่เก่าแก่มากเลยนี่แต่ เพิ่นปรับปรุงได้งามสวยงามมาก สวยงามอีหลี สวยบ่พี่น้อง โฉมใหม่ของเดอะมอลล์ Bangkok คนก็ถือว่าเดินใช้ได้ อ่ะ เฮาก็มาให้เบิ่งประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเฮาพอลาก็สิขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาให้เบิ่งปานนี้แล้วว่า ช่วงปีใหม่แบบนี้คนกลับบ้านหลายบ่หรือว่าอยู่เดอะมอลล์ยังคึกคักคือเก่ายังคือเก่าพี่น้อง คนยังเดินหลายแฮงอ่ะจั่งใดขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีครับ